ระบบขับถ่ายปัสสาวะ Urinary System ความสำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะ มีหน้าที่ควบคุมความเป็นกรดและด่างภายในร่างกายให้เหมาะสม รักษาปริมาณของเหลวในร่างกายให้คงที่โดยการขับถ่ายของเสีย อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายปัสสาวะ ไตข้างขวา กรองของเสีย กรวยไต เป็นทางผ่านให้น้ำปัสสาวะไหลมารวมกัน ไตข้างซ้าย กรองของเสีย ท่อไต เป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะลงสู่กระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะ เป็นที่เก็บน้ำปัสสาวะ เมื่อมีปริมาณมากจะยืดหดตัวทำให้รู้สึกปวดและขับปัสสาวะผ่านทางท่อปัสสาวะ ท่อปัสสาวะ เป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะออกนอกร่างกาย กระบวนการขับถ่ายปัสสาวะ กระบวนการทำงานในร่างกายของมนุษย์จะทำให้เกิดของเสียต่างๆ เช่น ยูเรีย แอมโมเนีย กรดยูริก ไตก็จะทำหน้าที่กรองของเสียที่อยู่ในเลือด รวมทั้งน้ำบางส่วน แล้วขับลงสู่ท่อไตออกมาในรูปแบบของน้ำปัสสาวะ การสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะ ดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอ ป้องกันการเป็นนิ่วในไต หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ไม่ควรกลั้นปัสสาวะ ออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย ดูแลน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน พบแพทย์เมื่อเกิดความผิดปกติ